เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม yugioh Duel Links กันอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมครับก็ใน EP นี้นะครับจะมี patch ใหม่เข้ามานะครับเป็น patch ของโลก ZEXAL ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ ตัดเข้ามาที่ด้านในนะครับเพิ่งโหลด patch เสร็จเลย นะครับก็จะมี login bonus อะไรก็ว่าไปนะครับนี่ไม่ได้สำคัญนะ นี่นะครับ ZEXAL World Release Celebration นะครับก็เป็นแคมเปญเข้ามา login เพื่อเอาของนะครับนี่เป็นการ์ด UR ดับ Prismatic นะครับเป็น ticket ไปแลกการ์ดนะครับ วันต่อไปจะมี Dream Ticket ด้วยนะ ก็จะเป็น UR นะครับ SR สลับกันไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นี่เขาบอกว่าจะมีแคมเปญนะครับในการฉลองของโลก ZEXAL นะครับอะไรก็ว่าไปนะจะมีการแจกพงแจกเพชรกันด้วยนะครับ ไหนดูสิ เพิ่งโหลด patch เสร็จเมื่อกี้เลยนะครับแต่เดี๋ยวมันต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนี่ก็ขึ้นมามี มันมี box ใหม่ด้วยใช่ไหมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย main box ใหม่ขึ้นมานะครับบล็อกที่30เป็น VTR สั้นๆนะครับ Shining Hope นะครับ box นี้เป็น Monster Exceed กล่องแรกใช่ไหม ที่มีเข้ามานะครับ นี่หมายเลข39นะครับยูโทเปียหรือว่าโฮป มีเจ้าเครื่องบินด้วยเหรอที่ไปเอาการ์ดจาก deck มาได้นะครับ Exceed Box อะไรพวกนี้ Shining Hope นะครับเดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันนะ เดี๋ยวดูโลก ZEXAL ก่อนยังไง โหลดนานอีก นี่ไงครับภารกิจในการปลดล็อกโลก Duel World ZEXAL นะครับได้ปรากฏขึ้นแล้วก็คือ ใช้ Monster Level 4 2 ตัว นะครับก็คือ2ครั้งนะครับใน Duel หนึ่งแหละ มี mission มาแล้วนะครับอีเวนต์เก่าก็จะจบลงไปนะครับ ประมาณนี้ Duel Column นะครับก็ เราไปอ่านเพื่อเอาเพชร50 อันได้นะครับ เป็นการ Exceed เหรอเดี๋ยวลองไปดูสักหน่อยแล้วกันนะ ก็เผื่อคนที่ไม่รู้นะครับ นี้ Duel Column มันใหม่นะครับจะเป็นเหมือนบทสนทนาการพูดคุยของตัวละครนะครับ เช่นยูมานายจำการ Exceed Summon ได้ไหมอะไรมาเนี่ยครับตัวละครมันก็คุยกันก็ เอา monster level เท่ากันมา2ตัวนะครับแล้วก็ Exceed นะครับมันจะมีไฮไลท์ไว้สำคัญนะครับก็คือ การ Exceed เนี่ยคือการ Special Summon Exceed Monster จาก Extra Deck นะครับ ด้วยการเก็บ monster ที่มีเลเวลเท่ากันเลยประมาณนี้นะครับ อ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วมันแจกตรงไหนวะไหนบอกจะแจก อาจจะเข้ากล่องของขวัญนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ปลดล็อกนะครับ How to unlock นี่นะครับ แล้วก็จะมี login bonus แจกถึง 1,000 เพชรเลยนะครับ คือเข้ามาครั้งแรกนะ มี celebration กันอย่างเยอะมากนะครับ การ์ดแบบซูบาบ้า General ก็มีเนี่ยเป็น monster นักรบนะครับประเภท Exceed ใช้เลเวล 4 2 ตัวนะครับในการ Exceed ใน turn นึงเนี่ยเราสามารถเอา Overlay ออกได้ 1 อันเพื่อใส่ให้ monster ประเภทนักรบนะครับ จากบนมือเข้ามาที่ใบนี้ได้ การที่จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับ monster ตัวนั้นที่มาติดตั้งให้การ์ดใบนี้ด้วยเอฟเฟกต์นี้นะฮะ Attack 2,000 Defense 1,000 นะคุณผู้ชมครับก็ ตัวต่อไปนะครับกากาก้า Magician นะครับ monster ใหม่ประจำโลก Exceed เลย เป็น Spellcaster Level 4 นะครับ แต่ละหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถประกาศเลเวล 1-8 ได้ และการที่จะเปลี่ยนเป็นเลเวลนั้นนะฮะสามารถ ควบคุมกากาก้า Magician ได้แค่ตัวเดียว แล้วก็สามารถใช้ในการ Synchro Material ได้นะฮะ มี Attack 1,500 แล้วก็ Defense 1,000 นะ นอกจากนี้ก็ยังมี เป็น sleeve นะครับเป็นลายมียูกิมายืนด้วยล่ะ ก็เป็น iconic ดีนะครับ playmat ก็ลายเดียวกันนะ แต่เป็นแนวนอน ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกโลกเซลกันนะครับ แล้วก็ดูเนื้อเรื่องบางส่วนคร่าวๆนะ ไปเดี๋ยวมันเริ่มปลดล็อกยังไง monster level 4 2 ตัวนะครับ2ครั้งใน1 duel แหละ เปลี่ยน deck ก่อนแล้วกัน เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่มีเลเวล4เยอะสุดนะครับผมไม่ได้สร้าง deck ใหม่เลยนะ ผมเอา deck เก่าที่มันพอจะใช้ได้มาแล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับ auto ไปเลย เพื่อความรวดเร็วในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือนะครับย้ำกันอีกทีก็คือ monster level 4นะครับลงมา2ครั้งใน1 duel นะ เนี่ยผมมีเลเวล4บนมือ2ตัวนะครับ นี่นับ1แล้วนะ ถ้าเธอนี้ลงอีกตัวหนึ่งก็นับ2นะครับเรียบร้อยครับภารกิจผ่านนะครับที่เหลือก็ สู้ให้จบเกมนะครับ รู้ชนะไหมเพราะ deck นี้ deck เก่ามากๆนะครับ เอาไว้เล่นช่วงที่มีการทำภารกิจ visual นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะโอเคนะ ตามเงื่อนไขนะครับดูกัน ถ้าโอเคก็ปลดล็อกเลยนะครับใช่ไหมซ้ายบนนี้ นี่ไงนะครับภารกิจผ่านแล้วนะครับก็ใช้ monster level 4 2ครั้งใน1 duel กดรับ ของรางวัลนะครับแล้วก็จะสามารถ ไปสู่โลกเซลได้ เอาแล้ว Duel Dimension System นะครับนี่นะครับ เปิดประตู แห่งโชคชะตานะครับประมาณนี้นะ นี่แล้วนะครับประตูที่ถูกปิดผนึกแล้วก็ยูมะนะครับตัวเอกของภาคนี้ก็มายืนอยู่ แล้วก็มีเสียงพูดขึ้นเองว่าใครก็ตามที่เปิดประตูนี้ได้จะมีพลังอันยิ่งใหญ่ แต่จำไว้ด้วยว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งไม่ใช่มันสไปเดอร์แมนนะครับอันนี้พูดถึงความเสี่ยงอันใหญ่ยิ่งนะ แต่มีความกล้าเพียงพอจะเปิดประตูนี้หรือเปล่าล่ะนะครับ ยูมาซึคุโมะนะครับหรือซึคุโมะยูมาก็บอกว่าเอาแล้วนะลุยเลยนะครับเพราะฉันเนี่ยจะพุ่งทะยานไปสุดกำลังนะครับเป็นคำพูดประจำตัวของเขาประมาณนี้นะครับ อิงจากการ์ตูนนะ เอ้ยมีเป็นแบบคลิปเลยล่ะเอ้ยนี่มัน advance ขึ้นนะปกติมันจะเป็นแบบ ภาพนิ่งนะครับนี่และแอสซาก็โผล่มานะครับ โลกเซอัลนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่โลกเซอัลกันคุณผู้ชมครับ บอกเลยว่ายังหล่อแน่นอนนะฮะอ้าวบังคับกูกดตรงนี้แหละ
Duel? Anytime, anywhere.
แล้วก็เปลี่ยนซีรีส์ กดเซล
Here we go, Yuma.
มาแล้วนะครับยูมาแล้วก็แอสเซล ไปครับ meta น่าจะเปลี่ยนกันบานเลยนะครับเพราะว่าการ์ด Exceed ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างทรงพลังนะครับหรือจะรีดูลิสปรากฏตัวขึ้นนะครับ เชื่อมต่อกับยูมาแล้วก็แอสเซลนะครับ จากนี้นี่ไม่ได้เห็นมานานมากนะครับเพราะว่าไม่ได้มีตัวละครใหม่เข้ามาเท่าไหร่นะฮะ เอาแล้ว เปลี่ยนเป็นโลกเซลแล้วนะครับ ตัดมาที่อะไรเลย3ตัวนะครับหรือว่าแอสเซลที่เรารู้กันอยู่นะครับก็ยืนนิ่งเลยก็ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกัน พื้นที่นี้เนี่ยมันดูกับเมืองฮาร์ตแลนด์เลยแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะ นะครับประมาณนี้นะ แต่ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนมันคุ้นจังเลย แอสเซลนะครับก็มีคนมาเรียกนะเฮ้แอสเซลนี่ฉันพูดกับนายอยู่นะนะครับ Earth to แอสเซลนะครับล้อกันนิดนึง ยูมานั่นเองนะครับ นายโอเคปะเนี่ย คือเหมือนกับว่านายมองเหม่อไปถึงอวกาศแล้วเนี่ยนะครับ ยูมาก็ ว่าแต่ยูมะ นายรู้ไหมเนี่ยว่าพวกเราอยู่ที่ไหนกันนะครับ แน่นอนรู้สินะครับ ที่ที่พวกเราอยู่เนี่ยคือ Duel อะไรวะ Duel Link ไงใช่แล้ว Duel Links นะครับ Duel Links แหละ ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยพวกเราอยู่ในโลกของเกมยังไงล่ะแอสเซลนะครับ แล้วโลกทั้งโลกมันสร้างขึ้นจากเกมได้ยังไงเนี่ยไหนบ้าหรือเปล่ายูแมะนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ฉันก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่หรอกนะครับแต่มันมาถามยูมานะอาจจะซวยได้นะยูมาไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะ ดูเหมือนว่าเป็นการเชื่อมต่อความทรงจำกับคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยคล้ายๆโลกใน Matrix กันมั้งนะครับ เหมือนกับAR ในโลกของเรายังไงล่ะแบบ Visual Link System แม่นะครับ คอมพิวเตอร์สามารถสร้างโลกจากความทรงจำได้อย่างนั้นเหรอ นี่นายมั่นใจหรือเปล่าเนี่ยว่านายจำมาถูกต้องเนี่ยยูมะนะครับ <laughs> นี่มันต้องมีการถามกันนิดนึง แหมฉันก็แค่พูดสิ่งที่ได้ยินมา แต่บางทีเนี่ยที่นี่มันก็รู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ใน The Key เลยนะครับ ในกุญแจนะครับ อยู่ในกุญแจอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออกได้นะครับ เฮเซลนายจะไปไหนแน่นะครับ ตัดมาที่อีกจุดหนึ่งแอสเซลก็ยืนนิ่งๆยูมาก็ถามว่า อ่ะนายโผล่มาพอดีเลย นี่นายหายไปไหนมาไปทำอะไรมานะครับ เอาล่ะยูมะนายฟังให้ดีนะครับมันจะมีเรื่องเครียด มีอะไรเหรอ คือตอนนี้เนี่ยการ์ดประเภท number เนี่ยมันหายไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะ อะไรนะนะครับ พวกมันหายไปหมดเลยอย่างนั้นเหรอ แล้วที่พวกเราเก็บมาจนครบแหละนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ใช่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าโชคดีอยู่ ที่ฉันเนี่ยยังไม่สูญเสียความทรงจำนะ ฉันมั่นใจว่าตอนที่เราเนี่ยหลุดเข้ามาในโลกแห่งนี้ มันเกิด Impact อะไรบางอย่างที่ทำให้การ์ดมันกระจัดกระจายไปทั่ว area นี้เลยแน่ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะแอสเซล ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับการ์ดหมายเลขในโลกใบนี้หรือเปล่านะนะครับเพราะมันเป็นโลกของเกมไง แต่ฉันก็มั่นใจว่า ชิ้นส่วนของการ์ด number เนี่ยมันเป็นความทรงจำของฉันเหมือนกันยังไงก็ต้องเอามันกลับมาให้ได้ เดี๋ยวนะนั่นหมายความว่า ฉันก็ไม่เหลือเวลาที่จะไปแข่งขันใน Duel Champion นะสิโถบ้าจริง นะครับ ก็ยูมาอยากเป็น Duel Champion นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันทำมาสองอย่างก็ได้นี่หว่า ถ้าเกิดว่าฉันสู้ในการเป็นแชมเปี้ยนชิพฉันก็สามารถ วิ่งเข้าหาคนที่มีการ์ด number ใช่ไหมล่ะแอสเซล ใช่ นายพูดถูกนะครับ แต่ว่าคำถามก็ยังเหมือนเดิมนะทำไมฉันถึงสูญเสียการ์ด number ไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นการ์ด Xyz ที่เป็นหมายเลขนะครับ1 ถึง 100ใช่ไหม มีใครบางคนสร้างโลกใบนี้ขึ้น หรือว่าบางคน ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างจงใจกันนะครับก็คือไคบะไม่ใช่เหรอคนสร้างโลกนี้นะครับ โอเค ก็ในการที่ฉันจะเป็น Duel Champion แล้วก็การ์ด number กลับมาแล้วก็นะ ฉันจะพุ่งทะยานไปสุดตัวเลยนะครับ อยู่มาแล้วก็แอสเซลนะครับ unlock แล้วนะครับพร้อมกับ การ์ดหมายเลข 39 นะครับยูโทเปียหรือว่าโฮปนะครับการ์ดประจำตัว ace card ของยูมาแล้วก็แอสเซลเลยทีเดียว เราสามารถใช้ deck ของเขาแล้วก็ skill นะครับ Warrior of Hope Number 39 ได้นะครับ Ace Monster ของยูมาแล้วก็แอสเซลนะครับ หมายเลข 39 ยูโทเปีย จะไม่อยู่ใน deck ปกติ แต่เราสามารถเอาเขามาได้ด้วย skill Warrior of Hope Number 39 นะครับ ก็คือเอาการ์ดมาใส่ใน deck ผ่าน skill นั่นเอง โลกใหม่ unlock นะครับ ก็ไปปลดล็อก stage mission นะครับเพื่อทำภารกิจ นะครับแล้วก็ทำเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะ เราจะเริ่มกัน tutorial ไหม ไม่แล้วกันนะครับ มันไม่ยากนะครับ Exceed ก็คือ monster level ซ้ำ2ตัวนะครับ เรายังสามารถไปเรียน tutorial ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับคนที่ยังไม่เรียนตอนนี้นะ ดูภารกิจก่อนเลย มีภารกิจ2อันนะครับใช้ skill 3ครั้งกับ สู้6ครั้งในโลกเซียวแหละ เดี๋ยวยังไงก็ part นี้ก็ยังไม่ได้ทำภารกิจนะครับต้องไปทำนอกรอบเนาะแล้วก็ เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ก่อนอื่นเราไปสำรวจโลกเซียวกันก่อนละกันนะ ก็เป็นโลกที่อิงจากฉบับการ์ตูนมาเลยนะครับ ก็ สวยงามนะครับตามนี้ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำนะครับที่อยู่มากับแอสเซลนี้ มาเดินตรงนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ ตามเนื้อเรื่องนะ เป็นเมืองฮาร์ตแลนด์นะครับ ก็สวยงาม ส่วน map นี้จะเป็น map ร้านขายการ์ดนะครับก็จะเป็นเหมือน avenue ของเมืองนะครับ ข้างหลังก็จะมีชิงช้าสวรรค์อะไรประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นเหมือนกึ่งๆร้านค้าในตัวเมืองนะครับ ก็จะมีตัว หุ่นยนต์นะครับมากวาดขยะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ขับมาหน้าแรกนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็คิดว่าโลกนี้ก็ปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องราวของยูมาแล้วก็แอสเซลกันนะฮะ ก่อนอื่นขอดูอีกรอบนึงคือดู deck เนี่ย ไม่มี ace monster นะครับใน deck ปกติตามที่มันบอก แต่ว่า จะสามารถใช้ skill ได้นะครับนี่ ไปที่ info นะครับ สามารถใช้ได้เมื่อ life point ต่ำกว่า 2,000 คือมี skill อีก skill หนึ่งครับ คือการเอา number 39 Utopia กับ จากสุสานไปที่ Extra Deck ได้นะครับ แต่ในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ใน Extra Deck อยู่แล้วนะ skill จะใช้ได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือมีการ์ดเข้ามากับแบบที่ 2 เอาการ์ดจากหลุมกลับเข้า Extra Deck นะฮะ เดี๋ยวยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ต้องไว้แค่นี้กันแล้วกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เจอกัน